คำถามที่น้องๆหลายๆคนสงสัยว่า พี่ครับ มันจอยกับพี่ยังไงอะครับ พี่ครับ add เพื่อนพี่ได้ไหมครับเพราะจอยไม่ได้ พี่ครับ พี่ไม่รับเพื่อนผมเลย ผมเล่นกับพี่ไม่ได้ เดี๋ยวเองดูวันนี้พี่จะพาเองไปทำมันทำได้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผมนะ มาครับหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมนะวิธีนะครับผมวิธีดูตามพี่เลยนะครับผมวิธีนะผมนะตัวละครนี้ไม่มีพี่เป็นเพื่อนนะครับผมไปที่คำว่าเพิ่มเพื่อนครับ หลังจากนั้นค้นหาคำว่า Bess Solo คือชื่อพี่เองนะผมนะ B E S S Solo นะครับผม ค้นหาหลังจากนั้นนะครับจะเจอตัวละครพี่เรากดคลิกไปนะครับผมนะ แล้วก็กดดูโปรไฟล์แบบเต็ม พอหลังจากที่เรากด view full profile มาแล้วนะครับผมมันจะมีคำว่าเข้าร่วมนะครับ ทุกคนตรงนี้เลยนะครับผมนะ ทุกคนก็สามารถกดเข้าร่วมได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันไม่ขึ้นให้ทุกคนกดติดตามก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นคำว่าติดตามนะผมนะกดเสร็จปั๊บแล้วลองรีหน้ารอบหนึ่งนะครับ ก็จะมีคำว่าเข้าร่วมขึ้นมานะครับผมใครจอยไม่ได้รอบนี้จอยไปแล้วนะ